สวัสดีครับแพนด้าน้อยงาน Commix นะฮะแพนด้าคืออะไรข้างนอกขาวข้างในดำเอ๊ะ จริงๆมันต้องข้างนอกดำข้างในชมพูเอ๊ะอะไรวะหรือข้างนอกเอ๊ะยังไงวะอ่ะแพนด้าก็แล้วกันขาวๆดำๆ CPU สิบสาม สี่ร้อย เอฟ นะครับตัวนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้าง Gen สิบสาม ไอ ห้า เอฟ ณ ปัจจุบันคนยังใช้เยอะอยู่ครับ ด้วยราคาค่าตัวที่มันถูกนะครับราคามัน ห้าพัน เองอะ ห้าพัน นิดๆมันถูกมันใช้งานได้ครอบคลุมคนก็เลยเลือกตัดสินใจซื้อได้ง่ายกว่าเดิมถามว่า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ แรงกว่าไหมแรงกว่าครับ นิดนึงราคาก็แพงขึ้นหน่อยเมนบอร์ดครับ MSI B เจ็ดหกศูนย์ M A WiFi มันคือ Pro Series Pro Series ของบอร์ด MSI เนี่ยจะไม่เน้นเรื่องของไฟจะไม่เน้นเรื่องของความสวยงามมากนักเขาจะคุมโทนครับโทนก็คือดำๆมีเส้นบ้างสีเงินบ้างสีขาวบ้างแล้วแต่รุ่นไปตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับเวลาเราใส่บอร์ด M เข้าไปในเคสตัวใหญ่ไซส์ เอ ที เอ็กซ์ ปกติพื้นที่ช่องว่างข้างล่างมันจะเห็นนิดนึงเห็นไหมครับประมาณสี่นิ้วสอดพูดเป็นรถยนต์ใส่ล้อซิ่งเลยมันก็จะโล่งๆหน่อยถ้าเกิดข้างล่างเสียบสายเยอะเนี่ยเต็มลูกตา แต่อันเนี้ยเสียบสายน้อยนะครับแล้วเราก็หลบสายให้แล้วพอสมควรแรมเป็น KLEVV BOLT ตัวนี้คือ Bolt V ดี ดี อาร์ ห้า สิบหกกิกคูณสอง bus หกพัน ไม่มีไฟ CPU ใช้ซิงค์ลมเดิมการ์ดจอ ZOTAC ครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แปดกิก Twin Edge สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ZOTAC เริ่มเข้ามาเติมในไทยแล้วไม่เยอะแต่พอมีให้ใช้บ้าง นะครับในราคาประมาณสัก หมื่นห้าพัน นะ หมื่นห้าพัน บวกลบแล้วแต่ช่วงนะครับบางช่วงก็ขึ้นบางช่วงก็ลงแล้วแต่ช่วง สี่ศูนย์หกศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ขาดไปช่วงนึงก็คือเขาเขานี่คือ NVIDIA เขาลดกำลังการผลิตนะครับจากเดิมประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเอาไปเปิดไลน์พวก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ Ti หกสิบ ที่เป็น ห้าพัน ซีรีส์ SSD ครับ KLEVV สี่เก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเทราไบต์ ใส่เข้าไปอยู่ตรงนี้ เหนือการ์ดจอใต้ CPU นะครับมอไซค์แถวนี้เสียงดังดังแต่ท่อครับรถแถวนี้แม่งไม่ค่อยวิ่งหรอกอ่ะทุกอย่างเดิมหมดเคสตัวนี้มีพัดลมมาให้สองตัวนะครับหลังดูดออกหนึ่ง หน้าดูดเข้าหนึ่งแค่นี้เลยเพียงพอแล้วสเปคนี้ไม่ได้ใช้พัดลมหรือ airflow อะไรที่ต้องหวือหวาอลังการขนาดนั้นงานหลังเครื่องได้ออกมาแบบนี้ครับผมบอกแล้วงาน Commix เครื่องถูกเครื่องแพง ไม่สน ทำเหมือนกันหมดครับเน้นๆเหมือนกันหมดน้องๆพยายามทำมันเต็มที่ Power ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ลูกสั้นนิดเดียวเองมองเผินๆนึกว่า Power เอส เอฟ เอ็กซ์ แม่งโคตรสั้นเลย แต่หน้าแปลนเต็มปกตินะครับเต็มใหญ่กว้างปกติแต่ตัวมันสั้นดีโคตรดีโคตรเฟี้ยวเอ้ยมาก่อนสี่ ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ มันยาวนี้ป่าวะเออพี่มันสั้นดีจังเลยแต่สายถอดไม่ได้นะครับสายทุกเส้นคืออยู่ติดหมดต้องมัดม้วนเก็บซ่อนไว้ให้ดีนะครับประมาณนี้ครับจบที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบ บาทสเปคใกล้เคียงอยากปรับแต่งตรงไหนเพิ่มเติมตรงไหนลดตรงไหนบอกได้หมดอยู่ที่งบคุณครับแล้วก็สิ่งที่เราสรรหามาใส่ให้ก็คือพวกเราเลือกมาแล้วว่าตัวไหนดีตัวไหนควรเลี่ยงตัวไหนควรใช้ตัวไหนยังไม่ควรใช้ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนให้ตลอดนะครับไม่ต้องห่วงครับ Commix ไม่มียัดเยียดครับเงินคุณเป็นของคุณอยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้หมด นะครับงาน Commix รับจบทุกระบบเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ